ครับผมนะครับวันนี้ก็ขอกราบว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานลูกค้านะครับผมนะครับทั้งหมดสามชุดนะครับผมก็เป็นชุดในราคา สี่พันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับเป็นตัวนี้เลยครับเบสสิบนิ้วนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับเสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วนะครับระบบแอม class D จิ๋วนะครับ นะครับระบบ class D จิ๋วแยก sub นะครับผมตัวนี้นะครับผมก็สามารถใช้ไฟ ทั้งไฟบ้านและก็ไฟสิบสองโวลต์เข้าตรงๆได้นะครับตัวไฟบ้านก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์แปลงไฟให้นะครับผมนะครับ พร้อมเสียบใช้งานนะครับผมตอนนี้ผมก็จะมา test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับผมทั้งสามท่านเลยนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับผมขอขอบคุณลูกค้านะครับผมอ่าสำหรับชุดเล็กนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย ก็ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งเป็นจังหวัดเดียวกันนะครับอ่าลูกค้าก็ได้เข้ามาสั่งทำนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่า ผมได้ไปเอารถไปนะครับทำ ล้อทำยางนะครับที่ร้านของลูกค้าท่านนี้นะครับผมนะครับลูกค้าก็เลยสั่งตู้ด้วยนะครับผมครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ วันนี้ก็จัดส่งให้ถึงที่เลยนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับสีเขียวตัดลายดำเอ้ยลายดำเอ้ยสีดำตัดลายเขียวนะครับ <laughs> วันนี้ก็จะเป็นแนว นะครับแนวธรรมชาตินะครับตู้แต่ละตู้นะครับก็ซึ่งจะมีสีเขียวทุกตู้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็เป็นชุดในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับเป็นมินิแนวนอนนะครับผมซึ่งมีขนาดความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับความสูงอยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตร จากหน้าไปหลังนะครับความลึกนะครับอยู่ที่ สี่สิบหกเซนติเมตรนะครับน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับตัวนี้ก็จัดส่งไปจังหวัดอุดรธานีเอ้ย อุดรธานีครับผมใช่ใช่นะครับ <laughs> หลงแล้วครับ นะครับรีวิวหลายจังหวัดนะครับผม นะครับตัวนี้ก็อุดรธานีนะครับก็เป็นชุดเบสสิบนิ้วโครงหล่อนะครับแม่เหล็กสองก้อนสิบนิ้วดอกเดียวนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับเสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วนะครับหนึ่งคู่แหลมจานสี่นิ้วหนึ่งคู่นะครับระบบ pre เจ็ด band นะครับซึ่งจะเป็นระบบเดียวกันนะครับกับชุดใหญ่นะครับผมนะครับนะครับก็เป็น pre เจ็ด band แยก sub อิสระนะครับหนึ่งตัวนะครับ pre คาราโอเกะหนึ่งตัวนะครับเล่นไมค์ได้สองช่องนะครับปรับเสียงไมค์อิสระนะครับตัวนี้นะครับปรับเสียงไมค์อิสระปรับเสียงไมค์ Echo Delay ได้นะครับผมตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีเครื่องเล่นบลูทูธนะครับวัดโวลต์นะครับแจ็ค input นะครับก็คือแจ็คตัวนี้เลยนะครับผมเหลืองๆทองๆนะครับเป็นแจ็คสัญญาณเข้านะครับเอาไว้รองรับสัญญาณในกรณีที่ เครื่องบลูทูธเรามีปัญหานะครับเราก็สามารถเสียบสายเข้าได้นะครับแล้วก็มากดโหมดรับที่ตัว pre ตัวนี้นะครับผมก็สามารถเล่นฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับปุ่มเล็กนะครับผม มันจะบอกว่า ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมโอเคนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับลูกค้านะครับจากจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมปลั๊กไฟแยกนะครับแล้วก็น็อตหูกระต่ายบวกลบนะครับที่เอาไว้ให้ลูกค้าต่อพ่วงไฟ สิบสอง โวลต์นะครับเพื่อใช้งานนะครับในกรณีที่ไม่มีไม่มีไฟฟ้านะครับพัดลมระบายความร้อนหนึ่งตัวนะครับด้านบนนะครับระบบด้านในก็จะมีแอมป์ สี่ channel นะครับหนึ่งตัวเล่น sub แล้วก็เสียงกลางในตัวเดียวกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น switching นะครับผม อ่ะนะครับผมมาดูตู้สุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนมาฟังเสียงนะครับผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมนะครับ ผมก็ต้องขอย้ำเลยนะครับว่าเบอร์โทรนะครับที่ผมขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ เบอร์นี้นะครับ ติดต่อมาโดยตรงหาผมได้นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม แปด สี่ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม แปด สี่ ศูนย์ นะครับ เบอร์นี้นะครับติดต่อมายังไงก็ไม่โดนโกงนะครับ ชื่อบัญชีก็อยู่ที่อธิวัฒน์ นารีนุชหรือกาญจนากุลวงศ์เท่านั้นนะครับ บัญชีอื่น ไม่ใช่นะครับผม โอเคนะครับ ตู้นี้ก็จะเป็นชุดในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ชุดนี้ก็จัดส่งไปจังหวัดอุบลนะครับ ราชธานีนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นนะครับ วันนี้ออกแนวธรรมชาตินิดหนึ่งนะครับ ผมสีเขียวอ่อนนะครับ ส่วนเยอะนะครับ โอเคนะครับ ชุดนี้ก็เป็นตู้สองชิ้นงานนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาสั่งทำนะครับ ก็เป็นชุด หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ เบสสิบนิ้วโครงหล่อแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับจำนวนสองดอกนะครับ ตู้แยกสองชิ้นงาน เสียงกลาง หกจุดห้า นิ้ว สี่ ดอก แหลม สี่ นิ้ว สี่ ดอกนะครับผม ระบบปรีคาราโอเกะ pre เจ็ด band นะครับ เหมือนกันกับชุดเล็กนะครับผม ตัวนี้นะครับ ผมเลือกใช้เป็นแนวเดียวกันนะครับ ล้อเลื่อนเรียบร้อยนะครับ ด้านล่างนะครับ มีล้อเลื่อนให้เรียบร้อยนะครับผม สามารถเขียนย้ายได้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะไปเป็นประมาณนี้นะครับ ลูกค้าต้องการให้พัดลมอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จัดให้ตามคำขอนะครับ นะครับ ชอบแบบไหนเข้ามาคุยกันนะครับ โอเค ตกลงผมลุยให้นะครับงานนะครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ โอเคนะครับ ระบบสาย Speakon ก็ แบบถอดเก็บได้นะครับ นะครับ ในกรณีที่เพื่อนไม่กลับนะครับ กินเหล้ามากำลังมันๆนะครับ เพื่อนไม่ยอมกลับไล่ไม่ไปนะครับ ถอดปลั๊กได้เลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เก็บปลั๊กเข้ากระเป๋าได้เลยนะครับ <laughs> พูดเล่นนะครับผม <laughs> โอเค ด้านบนก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ด้านในก็จะมี switching นะครับหนึ่งตัวนะครับ ผ่าน capa สองลูกนะครับ เข้ากับ power amp class D กับ sub นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น class A B C channel นะครับ เล่นเสียงกลางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับด้านในนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมชุดเล็กก่อนนะครับ ไล่มาทีละชุดเลยนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ อ่ะทีมงานทีมงานครับผม มารอเสียบปลั๊กเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตู้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองตู้เล็กก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทีมงานก็สบายเกินครับ รอแค่เสียบปลั๊กให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมตู้นี้กันเลยครับ วันนี้ผมจะเอาดนตรีแบบมันๆหน่อยนะครับผมนะครับ
ดีเจเบิร์ดแม่กลอง
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาฟังตัว เจ็ดพันเก้าร้อย กันเลยนะครับผมนะครับทีมงานก็กำลังเดินทางมานะครับถอดปลั๊กให้นะครับผมนะครับวันนี้สบายนะครับเขาบอกว่าสบายเลยวันนี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับชุดนี้นะครับ พร้อมๆกันเลยครับ เพลงเดียวนะครับจบงานนะครับผม ต้องผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผมนะครับ รีวิวแบบเรียบง่ายนะครับผมไม่ได้ ตัดต่อดัดแปลงอะไรมากมายนะครับ
ดีเจเบิร์ดแม่กลอง
โอเคครับผมนะครับ ส่วนระบบไฟสีก็จะเป็นสีไอบลูนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมนะครับ ผมไม่ได้เปิดนะครับเมื่อกี้นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชมชุดใหญ่กันเลยครับผมนะครับ ก็ได้เวลาไปรับลูกเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมชุดใหญ่กันเลยครับ ภาระหน้าที่สำคัญที่สุดนะครับ โอ้โหนะครับ พูดซะยาวนะครับผม เดี๋ยวมาดูชุดใหญ่กันเลยครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ หก สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม แปด สี่ ศูนย์ นะครับ เบอร์นี้ติดต่อมายังไงก็ไม่พลาดนะครับ ถูกต้องแน่นอนนะครับผม ช่างวัดจัดให้ครับผม ไม่ถูกใจหรือยังไงก็ต้องขออภัยณไว้ณที่นี้นะครับ ตัวนี้ครับผม จะจัดส่งไปอุบลราชธานีนะครับ ไฟสีน้ำเงินนะครับ ตู้สีเทาตัดลายเขียวอ่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงกันเลยครับ เบสก็จะมันๆหน่อยนะครับ ชุดใหญ่นะครับ
ดีเจเบิร์ดแม่กลองรีมิก
โอเคครับผมนะครับ นะครับจบไปนะครับในการส่งงานนะครับเทสเสียงนะครับ ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับผมนะครับ นะครับ ผมก็ขอการันตีนะครับ คุณภาพเสียงนะครับ ผมจากใจของช่างเลยครับ ถูกใจแน่นอนนะครับนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะครับ อาจจะไม่ร้อยก็ประมาณเก้าสิบเจ็ดนะครับ เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ดนะครับผมเพราะว่านะครับจากคำติชมที่ผมทำมานะครับนานพอสมควรนะครับผมนะครับ ก็ในด้านลบนะครับน้อยมากนะครับ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ให้ความเชื่อมั่นและให้กำลังใจในการสั่งซื้อมานะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผมในช่องถ้าชอบในผลงานนะครับ ติดตามในช่องวัฒน์ออดิโอซาวน์ ชาแนล นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยนะครับ อย่าลืมติดต่อมานะครับ ถ้าสนใจนะครับ ศูนย์หกสอง ห้าหนึ่งเจ็ด สามแปดสี่ศูนย์ นะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ